นะฮะหมดเลยเนาะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ
เอ็มแล้ว
พร้อมกับสุรินทร์แล้วค่ะขน ให้บอยใช่สะเขา ขน อ่ะ ซื้อแนวเนี้ย จะไปซอยนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้ากินน้ำหน่อย
จองได้ฮะจองได้ฮะ
มาจองได้เดี๋ยวนี้ เร็วๆ ยี่สิบบาทก็เอา
ฟางขออาวุธเด้ออาวุธน่ะตั้งหินลูกรังอันรับ
ได้หลายเที่ยวดิ
บ่แม่นรับจอบขานอกบ่ให้เงินแม่แหม
รับจอบเออ เออ เออ
<laughs> ได้หลายเที่ยวอยู่เด้
เออ เออ
ไอ้ว่า
มันมา
ไปเราไปเมื่อเดี๋ยวเพิ่งแห้ง
มันไม่ตายเหรอ
มันบ่ตายมันเสื้อเอื้อยนี่ล่ะ
มันสิตายในเดี๋ยวนี้ บ่ตายหรอก
สุรินทร์ซ้ำนี่ว่าแม่นมาแต่อุบลเด้
เขามาหอดปะท้ายแล้วติ
แมน
อยู่ไสวะปะท้าย
เออจังซั่นโอ้แม่นลูกซาไหนอยู่ตัวนี้
ฟางอยู่กับอาไหม อืม
ปุ่นล่ะไม่หาอุ้ยเศร้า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 แล้วมันคือว่าเอง
ทำไม แต่มันตะกี้เห็นที่ยังจี
เอาไปแล้วก็ดำด้วยนะ
ว้าอีเมียถาถาเธอเด้
บอกไอ้แม่ว่าข่อยสิไปดำให้อยู่วันที่สิบห้า
ปุ่นนะกาจะว่าสีสมมาพ่อ
มา
จะได้สีสมกาได้นี่
คันกาบ่ตายข่อยก็สิไปดำให้อยู่
มันบ่ตาย
แต่ว่ามันสี
เหลือง
มันสีเหลือง มันจะได้สีสมนะครับ
สีส้มคืออิหยังวะ
มันเหลืองอ่ะ เองเข้าใจไหม มันไม่ได้อยู่เป็นแบบนี้อ่ะ เองเข้าใจไหมมันต้องฉี่ออก อุ้ยต้นหญ้าแดงไหล นี่นี่หญ้า
ไป พ่อบอกว่าให้ไปคัดเอาเอง
คัดนี่ยัง
ขัดหญ้า
คัดหญ้าออก
หญ้าแหละจะได้โตไวๆ
เอาไป <laughs> เอาหญ้านะมาตี
ได้
ถึงไหมนี่สี่สิบมัด
บ่ถึง แม่ไปได้ไรสี่สิบบ่หอดสี่สิบอ่ะ
ถึง
แม่สิดำหลายปานใดโตแม่ปวดขาอยู่
เพิ่นหัวสี่สิบเลยล่ะ
บ่
แต่เพิ่นบ่ตัว
หน้าตั้งร้อยห้าสิบไร่เฮ้ย
โอ้ยที่สามหมดเลยหาชิบมันจะได้ได้ทันแล้ว
ขนาดแม่บอกว่าดำแค่อันยี่สิบไหลแม่บ่ดำเลย
เนี่ยอย่าเป่าที่ละละเปิดค่อยๆ
เอาลงไว้นี่ล่ะอันรถนี่นะแหม่เดี๋ยวสิขี่กลับอยู่ดอก
สองหมื่น สองหมื่น
สองหมื่นลงเลย
งามวะ บ่ตั๋ว
มาผูกแขนก่อนที่
ตัวอย่าง
ปิดหน้าฮะ
สองหมื่นเราลงแล้วนี่แหละ
เข้าไปกับอาไหม
ข่อยว่าบ่แม่นหลานหรอกขี่มอไซค์นี่
อาก็จะกลับเหมือนกัน
อันสิเป็นย่า
เอามาอ้วน
อาก็จะกลับเหมือนกันไป
ญาที่สิบิดบืนหมดนะเอาล่างตีนห่วย
บึ้น
ปิดหน้าไหม
อันนี้มันเป็นอะไรกบ
พี่วุฒิ
เป่ามึงด้วย
มันดังตั้งแต่ทีแรกพี่นกมันดัง แท้แท้แต่ก็นานๆไปก็แท้
ถอยค่ะ
<laughs> พี่น้องเอาไปชำแหละขายเด้อบ่แม่นชำแหละอันซ่อมเดะล่ะ
เดี๋ยวโทรให้ตาเอียวมาซ่อม
โทษที่เอามาซ่อม
เดี๋ยวโทรให้พี่เอี่ยวมาซ่อม เอาหมูมา เอาหมูใส่ถุง
เดี๋ยวนี้ ฟ้างไม่อยู่กับอานะ
อันนี้บอกกินแน่นี่
อยู่กับอาไหม
หนูใส่ถุงอันนี้ถุงขยะของ
อยู่กับอาไหมคะ
เก็บเสียผาตั้งแต่ตีหาจนพอตัวนี้นะกะว่าสิไปอยู่เป็นปีเลย
โอ้ปานำไว้ยันนี่
เงียนกะไว้ว่าสักมาเลยใส่รถถิ่มมาเลยไหม
ด้วยคันคูโบต้านั้นลองดูด้วยถ้ามัน ถ้ามันดีก็เอาไอ้คูโบต้า
นี่บอกพี่วุฒิ เขาหูเอา <laughs> พี่วุฒิเนี่ยพี่นกบอกเอาสิเอาคันคูโบตานี่ไหม
ไหน
ไปเบิ่งอยู่ไสครับ
เนี่ยน่าจะลองดู
ไปไปดูที่ไหน
ถ้าปั๊มมันได้อะ
ไปขับดู
เออ
ต้องลองขับดูดูเครื่องดูไอ้นั่นมาดูช่วงล่างอะบิดดูเต็มที่เลยเผื่อมันรูด
ไปดูที่ไหน
บิดดูเต็มที่ <laughs> รูปพัก
เขาให้ลองเต็มที่เลย
เขาให้ลองก็ลองไปเลยวะ
ตกลงมาเนาะ
ลองอัดกระบอกอะไรดูมันรวม
ยัง
ขั้นใดเดี๋ยวล่ะ
ถ้าไหนก็เอาเหรอเนาะ
ใส่ละกาบามาเลย
ใส่กระบะมาเลย
ไอ้ร้านนั้นมีอยู่สามคัน
เออ
ร้านแรกอะ
เออ
แล้วอีกคันมันอยู่อีกร้านหนึ่ง
อ่ะให้
อ่า
ที่ว่า
ยกให้ให้เจ้าของ
บัว
ที่ว่าให้ไปวันที่สิบสี่อะ
กินบ่เป็น เออ
แต่คันนั้นมันสวยอยู่แต่คันนั้นน่า
เดี๋ยวเด้อ
ไอ้วุฒิ
จะโตได้
ถ้าจะมีเงินใส่สื่อบ่ที
เฮาเฮาสิไป ต่อเหลืออันสามเจ็ดเฮาบอกเขาว่าสามแปดสามเก้าเนาะ
ต่อเรือเท่าไรก็เรือโหลด
เขาก็สิได้เงิน
พี่พี่น้องมันกินกำไรซ้ำได้เจ้าว่าเบิ่งตีเจ้าเบิ่งแหน่
ถ้า ถ้าเขาจะลดให้อีกนะ
เพื่อเขาสิลดให้เนาะ
ข่อย ข่อยย่านแต่เขาว่าลดไม่ได้หรอกพี่
นั่น เขา
ใช่คันสีเหลืองเนี่ย
<laughs> มีแต่คืบหน้าไปเลย
พี่เช็คราคาหมดแล้วมีแต่ห้าสิบกว่าเท่านั้นแหละ
เขาก็สิบอกว่าพี่ลดให้หนูแน่เดี๋ยวหนูสิรีวิวร้านให้ดอกเด้ออยากได้คันใดอันสิ
พุ่นล่ะ
เขาจะบอกว่า
บอกว่า
เขาจะบอกว่า
ไม่เป็นไรขายดีอยู่แล้ว
เขาเขาจะบอกว่าน้องชื่ออะไรอ่าชื่อเจ้านุ่นน้ำสิงพี่ไม่รู้จักอ่ะมันเดิน
โอเค
ไม่เป็นไรร้านพี่ขายดีอยู่แล้ว
พี่ไม่รู้จักเลยพี่ไม่พี่ไม่รู้จักเลย
ข้าไม่ต้องกลับหรอกนะไปกับอาเนาะ
ไปห้าจะเดินทางแล้วพี่น้อง
ไปกับอาเนาะ
นี่เดินทางมาแค่นี้ล่ะค่ะ มาแต่สุรินทร์มาเอากานี่แล้วรองเท้าจอดอยู่ตรงนี้ให้เด้อ จอดที่มานี้เด้อ ตาหนูเมื่อละเด้อ จ้าเมื่อแล้วจ้ามาเอากาซื่อๆดอก
ไกลบอก
ล่าสุดลูกไม่อยากกลับนะ ลูกอยากอยู่กับอา
เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวอาไปอาไปธุระก่อน
เดี๋ยวอาสิคน
นี่นี่จะขึ้นเดี๋ยวนะครับรถตามตอนนี้เลยนี่
อัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูปิดประตู
หนูอาวุธขับรถไป
เดี๋ยวขับคันนู้นอาจจะขับคันนู้น
อาอาวุธขับรถอาวุธไปขึ้นขับรถ
อีหลาคือไห้ละบัดนี้ไห้ตาม
ล่าสุดร้องไห้ตามนี่พ่อเองอยู่นี่
ร้าน
นี่พ่อเองอยู่นี่ บายบาย
หนูอาวุธไปเอารถแล้ว
น้องอาวุธไปเอารถเอารถไปด้วยกันไปด้วยกัน
เราไปก่อน โดน
ตายแล้วลูกเจ้าหายน้ำผู้เบา หายน้ำผัวเขาเว้นกรรมแล้ว
มาแล้วหนูเห็นไหมเห็นไหมถอยรถมาแล้วหนู
โอ้บ้านนี้รถดำไล่พี่น้อง
ดูสิ ถอยรถมายัง
ปุนะขี่ตมฟังเอาเด้อ อันนี้เราก็จะเดินทางนะคะกับสุรินทร์ ไม่ได้ไปสุรินทร์ ต้องไปทำธุระอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมนี่
ไปสุวรรณหน่อย
ไปไปสุวรรณ
เรามาทางไหนเมื่อกี้
ไปทางนี้แล้วก็ไปนี่ก็เลี้ยวข้างวัด อ่าตอนมามาหาหาไม่เจอ โอ้เก่งมากเลย ไหนแม่แกะให้ ตานุ่นก็จะเดินทางนะคะ ไปงานนะคะทุกคนโอ้ เลยทีนี้ลื่นเต็กลื่นเต็ก
ล้มได้ไงวะ
ไปค่ะ กลับบ้านเรานะคะทุกคน
เสียเจ้าร้อนติดเราก็ได้
อืม เดินทางกันต่อนะคะ ธุระของเรายังไม่เสร็จนะทุกคน เดินทางกันต่อนะคะ จ้า ดูรถข้างหลัง รถอยู่ข้างหลังนะมันฝนจะตกอีกแล้วทุกคน เหมือนฝนจะตกอีกแล้วดูจะให้ดูบรรยากาศ นู่นฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว ตลอดทางเลยนะคะฝนเนี่ยตลอดทางเลยตั้งแต่มาจากสุรินทร์แล้วนะคะ คือตกตลอดทางนะคะพี่น้องคะ จำทางเมื่อได้บ่น้อบัดนี้เนาะ ไปค่ะมุ่งหน้าอำเภอสุวรรณ ยี่สิบกิโลเมตรนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ช่องสาวโบสายลุย พอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำบายดีสวัสดีค่ะ